เขาเอาไข่เป็ดมาทำอะไรคะพี่
ครับ
เขาเอามาตัดฝาเป็นฝาเป็นวงกลมอะค่ะแล้วเขาก็ซ้อนไข่แดงลงไปใส่ในไข่ในเปลือกไข่
อืม
เอาแต่ไข่แดงนะคะ2ฟอง
อ๋อเอาแต่ไข่แดงสองฟองไปใส่ในเปลือกไข่
ใช่ค่ะ แล้วก็เอาไปนึ่ง แต่ไข่แดงมันจะประกบกันนะ
เหรอ
มันจะอยู่แบบติดกันไง แล้วเขาก็ไปนึ่ง
เขาเรียกไข่อะไรนะไข่ครอบ ปักใต้
ไข่ครอบปักใต้ แต่ไม่ได้มีรสชาติอะไรนี่
ก็ไม่มีแต่ว่ามันออกทำแล้วมันสวยดีมันเหมือนไข่แฝดอะอยู่ในลูกเดียวกัน
โอ้แต่ตัดเปลือกมันให้สวยๆก่อนนะ
ใช่ครับเราไปนึ่ง มาลองทำดูไหมล่ะ
มันก็จืดป่ะพี่ ไม่ได้ใส่ไม่ได้ปรุงรสอะไรเลยนะ
เอาเราก็ปรุงเอาทีหลังดิเราอยากกินใช่ไหมครับ
อ๋อ โอเค
มาลองทำกันดู
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ครับตัดไข่
เตาะไข่ออกนะคะเตาะ
<laughs> ก็ใช้ทางคมนั่นแหละครับครับอย่างนั้น
กลัวมันจะเบ๊ะๆอะ
มันก็เขาก็ใช้แบบอย่างเงี้ย เออเออดีดีดี เก่งกันนะเรา
ตัดไปตอนที่ตอกไข่ <laughs> เสร็จแล้วเลยดีกว่ามั้ง
<chuckles> ไข่แดงไม่ออกอ่ะ
อุ๊ยเดี๋ยวไข่แดงมันจะแตกนะ เพราะว่าเราไม่ให้ไข่แดงแตกเนาะ นี่ได้
ใช่ คือเขาก็แยกไข่แดงก่อน
ได้แบบนี้
พี่ช่วยไหมอ่ะ
ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรกลัวพี่ โถพี่ฝีมืออยู่แล้ว
ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไร
อือหือมั่นใจมาก มั่นใจในตัวพี่มาก <chuckles>
ก็ดูหนูยังทำไม่ได้เลยดูดิ
โอ้โหหนู
ความพยายามอยู่ที่ไหน
ความพยายามอยู่ที่นั่น
สำเร็จ <laughs>
อ๋อเหรอ พยายามอยู่นั่นไม่สำเร็จสักทีเทออกไปเลย
เทไปเลยไง
ใช่เขาเอามือล้วงออกมาใส่อีกทีนึง
บึ๊บ เอาบึ๊บไปแล้ว
แล้วนี้เราก็แต่งให้มันใหญ่หน่อยให้มันจะได้เข้าได้สองอันจ้ะ
ได้ นี่
อุ้ยคล่องอ่ะ
ไม่กลัวแม้วันมามาก <chuckles> ไม่หวั่น
อืม <chuckles> ไม่หวั่นไม่หวั่นมาม่า
เละและเละและ <chuckles>
ยังได้อยู่
พอละมั้ง
โอเค เดี๋ยวเราทำอย่างนี้ให้ครบก่อนเนาะ เราใช้ความพยายามให้ครบแล้วเดี๋ยวในตอนที่เราเอามาใส่
ใช่ค่ะ สูง <chuckles> เดี๋ยวค่อยดู
มาดูกันดีๆครับ
นี่เราจะทำแบบนี้ทุกลูกเลยนะคะ
ครับผม
แล้วก็เอาใส่นี่นะคะ เนี่ย
ครับ
เขาเรียกว่าไข่เจาะรูไว้เรียบร้อยแล้ว <laughs> ไม่รู้เรียกว่าอะไร
<chuckles> ครับ เอาไข่แดงไข่สองอัน
ค่ะ ใส่2อันเลยเหรอ
ใช่
มันจะแตกไหมเนาะ
มันนี่เนี่ยมันอยู่ตรงนี้
แต่เขาใช้มือนะพี่
แต่ใช้มือก็ไม่ให้มีไข่ขาวไง
แต่ว่า ใช่ แต่ว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใส่ไป
เราใช้มือไม่ได้หรอก มันดูแล้วมันจะแตกอะ
ครับ
เยอะหน่อย ฮึบนี่
ปึ๊บ
ต้องค่อยๆนะคะ เพราะว่าไข่มันจะแตก ไข่มันไม่ค่อยสมบูรณ์
<chuckles> ใช่ไหม พี่ไม่ใช่
ฮึบ นี
เอ่ อมันเบียดกัน
ออนซอน ออนซอน แปลว่าอะไร
อ่า ออนซอนแปลว่า เอ็นดู นี่
น่ารักไหมอ่ะ
น่ารักอะ
ใส่ให้ครบนะคะเอากี่ลูกก็ไม่รู้นะ
เอาให้สำเร็จนะ ก็มี3 ลูกก็พอ
3 ลูกก็พอเนาะเพราะว่าที่เหลือเราแตกไปเพียบอ่ะ
<chuckles>
<laughs> เอาให้ผู้ชมดูสิไอ้ที่แตกอ่ะ
เออ อายเขา
พยายามแล้วมันแตกหมด
ครับ นี่นะครับคืออันนี้เราอันนี้เอานะครับ
อีกลูกหนึ่งนะคะ
ใส่ถ้วยแล้วมันกิ้งวิ่งไปกิ้งมาก็เลย ใช้ฝา
ใช้ฝาดีกว่าใช้ฝาดีกว่า
มาลอง
ใช่ใช้ฝาน้ำเครื่องดื่มค่ะ
ใช้ฝาเครื่องดื่ม โอเคครับ แล้วก็ปิดฝา
ปิดฝานะคะ
กี่นาทีก็ไม่รู้ครับ
แต่ไข่สุกง่าย
ไอ้ไข่สุกง่าย
ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Win Win ด้วยนะคะ
ครับผม
เอ๊ะทำไมแม่หน้าขาวจัง
แม่ใช้สบู่ ใบปอค่ะ
แม่พี่ก็
ขอไข่นิดนึง
อ๋อเหรอครับ
นิดนึงยาวๆใช่ค่ะ
สบู่ใจดี โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันครับ
ค่ะ
สุกแล้วครับมาดู
โอ๊ยร้อน อันนี้เป็นไข่ที่มันแตกเนาะ
โอ้ มันแตกเมื่อกี้นี้
แล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้เดี๋ยว เราเอาอันนี้โอ๊ยมันร้อนเดี๋ยวเรา
ร้อนนะ กระดาษไหม
ได้เดี๋ยวเราเอานี้เรามาแกะดูนะคะ
ครับผม
ว่ามันจะเหมือนไหม
แกะให้เหมือนเขาอะ <chuckles> เขาก็ทำน่ากินมากเลยคุณผู้ชม
แล้วมันน่ากินไหมเนี่ยพี่ เดี๋ยวขออนุญาตใช้กระดาษนะคะ
น่าจะ ครับ
เพื่อ วาง
<chuckles>
โอ้ยบ้านเราก็จะมีเสียงนกเนาะร้องแทรกแซง
เสียงนกเสียงเรือ เสียงรถอะไรน่ะโอ้โหท่อเขาดังมากเลย
รถไถ
รถไถนา
มันธรรมชาติธรรมชาติ
เฮ้ยก็ดูดีนะ
อันนี้เหรอไข่เหรอ
แต่เขาใช้ไข่เป็ดอะแล้วเป็นยางมะตูมข้างในอะเนาะ
ใช่ใช่ มันร้อนนะคะผู้ชมเราเลยต้องค่อยๆแกะ
ครับ
เมื่อก่อนเราอยู่บ้านข้างในก็คือจะไม่ได้ยินเสียงอะไรมากมายแต่มาอยู่บ้านข้างนอก
<chuckles> เสียงหมาเห่า
มีแต่เสียงหมาเห่าอันนี้มีทั้งรถมีทั้ง
อยู่ตรงนี้มันใกล้ถนนไง
อะไรนะ ใกล้ถนน
ครับ
โอ้ร้อนร้อนร้อนไม่กวาด โอ้ยมือสั่น สั่นนี่ไม่ใช่อะไรนะคะร้อน
โอ้โหอย่างนี้ครับ
นี่ นี่จะเป็นอย่างนี้นะคะ
แล้วก็แยะออก
เขาจะแยะออกอย่างนี้นะคะ เราแยะเองนะ อย่างนี้นะคะ นี
เฮ้ยใช่ใช่ใช่อย่างนี้เลย
่ ใช่อย่างนี้เลยค่ะ
ครับ เป็นยางอย่างนี้เลยถูกแล้วถูกแล้ว
เดี๋ยวซอสหน่อยหนึ่งนะ
เราทานยังไง เปิดได้
แต่มันร้อนค่ะ
นาน ดูนะครับคุณผู้ชมครับ
นี่
โอ้โหน่ากิน
ไม่ได้แตกต่างอะไรจากไข่นึ่งนะ
อ้าวพี่เหรอหนูเลย
เอาเปล่าให้แล้วค่ะ อืม
ถึงมันจะเป็นไข่ต้มไข่อะไรยังไง รสชาติมันก็คือไข่แต่มันอร่อยครับ
แต่มัน
อืม
ได้ใจตรงประณีต
ใช่ ได้ความประณีตมันเลยอร่อย ครับ
อร่อย
ถึงว่าเขาลองเลยทำเนาะ เป็นไงอร่อยไหม
อร่อย <chuckles>
ใครมีวิธีทำหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ คอมเมนต์มาบอกหน่อย เพราะเราทำเป็นครั้งแรกเราทำตามน้องเขาเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ คอมเมนต์มาบอกหน่อย แต่อร่อยจริง <chuckles>
ไข่กับซอสอะไรก็อร่อย <chuckles>
ครับผม <chuckles>
คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ